เรื่อง การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วแลกเงิน สาระการเรียนรู้ หนึ่ง การบัญชีเกี่ยวกับตั๋วแลกเงินในประเทศ สอง การบัญชีเกี่ยวกับตั๋วแลกเงินต่างประเทศ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง หนึ่ง บอกวิธีการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วแลกเงินในประเทศได้ สอง อธิบายวิธีการชำระหนี้ค่าสินค้าด้วยตั๋วแลกเงินต่างประเทศได้ สาม บอกชนิดของตั๋วแลกเงินต่างประเทศได้ สี่ สามารถบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการชำระหนี้ค่าสินค้าด้วยตั๋วแลกเงินต่างประเทศได้ ห้า มีกิจนิสัย มีระเบียบ ละเอียด รอบคอบ ซื่อสัตย์ มีวินัย ตรงต่อเวลา และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพบัญชี การบัญชีเกี่ยวกับตั๋วแลกเงินในประเทศ ตั๋วแลกเงินจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องสองฝ่าย หรือสามฝ่าย ตั๋วแลกเงินสองฝ่ายจะมีผู้เกี่ยวข้องคือ หนึ่ง ผู้รับเงิน สอง ผู้จ่ายเงิน ตั๋วแลกเงินสามฝ่ายจะมีผู้เกี่ยวข้องคือ หนึ่ง ผู้สั่งจ่าย สอง ผู้จ่ายเงิน สาม ผู้รับเงิน ในกรณีนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้สั่งจ่ายได้ระบุให้ผู้อื่น ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของตนรับเงินแทน ถือเป็นการหักลบกลบหนี้ การบัญชีเกี่ยวกับตั๋วแลกเงินต่างประเทศ ชนิดของตั๋วแลกเงินต่างประเทศ Foreign Bill ตั๋วแลกเงินต่างประเทศมีสองชนิดคือ หนึ่ง ตั๋วแลกเงินชนิดจ่ายทันทีเมื่อทวงถาม Sight Bill เมื่อได้รับชำระค่าสินค้าจากการส่งสินค้าไปขายกับต่างประเทศ เป็นตั๋วแลกเงินแบบ Sight Bill ให้บันทึกบัญชีในวันที่ได้รับเงินจากธนาคาร โดยถือว่าเป็นการขายสินค้าด้วยเงินสด และใช้อัตราแลกเปลี่ยนในวันนี้ สอง ตั๋วแลกเงินชนิดมีกำหนดระยะเวลา Time Bill ตั๋วแลกเงินชนิดนี้จะระบุเวลาตามแต่จะตกลงกัน อาจจะกำหนดเป็นวันหรือเป็นเดือนก็ได้ การบันทึกบัญชีในวันซื้อสินค้า ให้บันทึกเครดิตไว้ในบัญชีตั๋วเงินจ่าย ส่วนในวันขายสินค้า ให้บันทึกเดบิตไว้ในบัญชีตั๋วเงินรับ โดยใช้อัตราแลกเปลี่ยนณวันรับรองตั๋ว บัญชีผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยน ถ้าบัญชีผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยนบันทึกด้านเดบิต ถือว่าขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ถ้าบัญชีผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยนบันทึกทางด้านเครดิต ถือว่ากำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ในวันสิ้นงวดบัญชี ผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยนจะมียอดคงเหลือทางด้านเดบิตหรือด้านเครดิต ให้โอนเข้าบัญชีสรุปผลกำไรขาดทุน การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงินต่างประเทศ ตัวอย่างที่หนึ่ง วันที่สามกุมภาพันธ์ สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ส่งสินค้าไปขายประเทศสหรัฐอเมริกา ราคา สี่พัน ดอลลาร์ ได้รับชำระค่าสินค้าเป็นตั๋วแลกเงินแบบ Sight Bill และได้รับเงินจากธนาคารเรียบร้อยแล้ว อัตราแลกเปลี่ยนวันนี้ หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ สามสิบจุดห้าเก้า บาท ราคาสินค้ารวมยอดภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเสียค่าธรรมเนียมธนาคาร สองร้อย บาท จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตเงินสดหรือธนาคาร หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ บาท เครดิตขายสินค้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบห้าบาทจุดหนึ่งสี่ เครดิตภาษีขาย แปดพันสี่บาทจุดแปดหก และอธิบายรายการว่า ขายสินค้าให้ประเทศอเมริกาได้รับเป็นตั๋วเงินแบบ Sight Bill ต่อมาให้บันทึกบัญชีเดบิตค่าธรรมเนียมธนาคาร สองร้อย บาท เครดิตเงินสดหรือธนาคาร สองร้อย บาท และอธิบายรายการว่า จ่ายค่าธรรมเนียมเงินสดธนาคาร ตัวอย่างที่สอง วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สั่งซื้อสินค้าจากประเทศอังกฤษ ราคา สองพัน ปอนด์ ชำระเงินค่าสินค้าเป็นตั๋วแลกเงินแบบ Sight Bill และธนาคารได้หักบัญชีเงินฝากเรียบร้อยแล้ว อัตราแลกเปลี่ยนวันนี้ หนึ่ง ปอนด์เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด บาท ราคาสินค้ารวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเสียค่าธรรมเนียมธนาคาร สองร้อยห้าสิบ บาท จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตซื้อสินค้า เจ็ดหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทจุดเก้าหก เดบิตภาษีซื้อ สี่พันเก้าร้อยหกสิบแปดบาทจุดศูนย์สี่ เครดิตธนาคาร เจ็ดสิบห้าบาทจุดเก้าสี่ศูนย์ และอธิบายรายการว่า ซื้อสินค้าจากประเทศอังกฤษ ชำระเงินเป็นตั๋วเงินแบบ Sight Bill ต่อมาให้บันทึกบัญชี เดบิตค่าธรรมเนียมธนาคาร สองร้อยห้าสิบ บาท เครดิตเงินสดหรือธนาคาร สองร้อยห้าสิบ บาท และอธิบายรายการว่า จ่ายค่าธรรมเนียมเงินสดธนาคาร ตัวอย่างที่สาม วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ส่งสินค้าไปขายประเทศสหรัฐอเมริกา ราคา สามพัน ดอลลาร์ ได้รับชำระค่าสินค้าเป็นตั๋วแลกเงิน กำหนด หนึ่ง เดือน อัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์ เท่ากับ สามสิบจุดเก้าเก้า บาท ราคาสินค้ารวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้แล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเสียค่าธรรมเนียมธนาคาร สองร้อย บาท จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตตั๋วเงินรับ เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เครดิตขายสินค้า แปดหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ดบาทจุดแปดห้า เครดิตภาษีขาย หกพันแปดสิบสองบาทจุดหนึ่งห้า และอธิบายรายการว่า ขายสินค้าให้อเมริกาได้รับชำระให้เป็นตั๋วแลกเงินกำหนด หนึ่ง เดือน ต่อมาให้บันทึกบัญชีเดบิตค่าธรรมเนียมธนาคาร สองร้อย บาท เครดิตเงินสดหรือธนาคาร สองร้อย บาท และอธิบายรายการว่า จ่ายค่าธรรมเนียมธนาคาร ตัวอย่างที่สี่ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สั่งซื้อสินค้าจากประเทศอังกฤษราคา สามพันห้าร้อย ปอนด์ ได้รับใบตราส่งเรียบร้อยแล้ว และรับรองตั๋วแลกเงินกำหนด สอง เดือน อัตราแลกเปลี่ยนวันนี้ หนึ่ง ปอนด์เท่ากับ สามสิบหกจุดเก้าศูนย์ บาท ราคาสินค้ารวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเสียค่าธรรมเนียมธนาคาร สองร้อยห้าสิบ บาท จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตซื้อสินค้า หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยบาทจุดเก้าสาม เดบิตภาษีซื้อ แปดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทจุดศูนย์เจ็ด เครดิตตั๋วเงินจ่าย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และอธิบายรายการว่า ซื้อสินค้าจากประเทศอังกฤษ ชำระเงินเป็นตั๋วเงินกำหนด สอง เดือน ต่อมาให้บันทึกบัญชีเดบิตค่าธรรมเนียมธนาคาร สองร้อยห้าสิบ บาท เครดิตเงินสดหรือธนาคาร สองร้อยห้าสิบ บาท และอธิบายรายการว่า จ่ายค่าธรรมเนียมธนาคาร ตัวอย่างที่ห้า วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปิดบัญชีภาษีซื้อภาษีขาย จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตภาษีขาย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดสิบเจ็ดบาทจุดศูนย์หนึ่ง เครดิตภาษีซื้อ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบเจ็ดบาทจุดหนึ่งหนึ่ง เครดิตเจ้าหนี้กรมสรรพากร หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทจุดเก้าศูนย์ และอธิบายรายการว่า ปิดบัญชีภาษีซื้อภาษีขาย ผลต่างบันทึกด้านเครดิตในบัญชีเจ้าหนี้กรมสรรพากร ตัวอย่างที่หก วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม รับชำระเงินตามตั๋วเงินจากการขายสินค้าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ อัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์ เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง บาท จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตเงินสดหรือธนาคาร เก้าหมื่นสามพันหกสิบ บาท เครดิตตั๋วเงินรับ เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เครดิตผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยน เก้าสิบ บาท และอธิบายรายการว่า รับเงินตามตั๋วเงินเมื่อถึงวันครบกำหนด ตัวอย่างที่เจ็ด วันที่ สิบห้า มีนาคม จ่ายชำระภาษีมูลค่าเพิ่มให้กรมสรรพากร จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตเจ้าหนี้กรมสรรพากร หกร้อยหกสิบเก้าบาทจุดเก้าศูนย์ เครดิตเงินสด หกร้อยหกสิบเก้าบาทจุดเก้าศูนย์ และอธิบายรายการว่า นำเงินไปชำระภาษีมูลค่าเพิ่ม ตัวอย่างที่แปด วันที่ สิบเจ็ด เมษายน จ่ายเงินตามตั๋วแลกเงินจากการซื้อสินค้าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ อัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ปอนด์ เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์สอง บาท จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตตั๋วเงินจ่าย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เครดิตผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยน สี่ร้อยยี่สิบ บาท เครดิตเงินสดหรือธนาคาร หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท และอธิบายรายการว่า จ่ายเงินตามตั๋วเงินเมื่อถึงวันครบกำหนด ตัวอย่างที่ เก้า วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม โอนปิดบัญชีผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยนเข้าบัญชีสรุปผลกำไรขาดทุน จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตสรุปผลกำไรขาดทุน สามร้อยสามสิบ บาท เครดิตผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยน สามร้อยสามสิบ บาท และอธิบายรายการว่า โอนปิดบัญชีผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยนเข้าบัญชีสรุปผลกำไร สรุป ตั๋วเงินเป็นหนังสือตราสารที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ซึ่งตั๋วแลกเงินที่ใช้ในประเทศ จะมีบุคคลเกี่ยวข้องสองฝ่าย หรือสามฝ่าย แต่ในหน่วยที่สามนี้ จะเรียนตั๋วแลกเงินที่มีผู้เกี่ยวข้องสามฝ่าย ได้แก่ผู้สั่งจ่าย ผู้จ่ายเงิน และผู้รับเงิน ในกรณีนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้สั่งจ่ายได้ระบุให้ผู้อื่น ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของตน รับเงินแทนถือเป็นการหักลบกลบหนี้ ฝากกดถูกใจและติดตามเพจ Facebook เด็กบัญชี En-Tech และช่อง YouTube ด้วยนะคะ